สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูดามาชวนทำขนมชั้นใบเตยดอกกุหลาบนะคะ สูตรนี้ทำออกมาแล้วเนื้อขนมใสวาว นุ่มเด้งดึงกำลังดีเลยค่ะ ตอนแกะออกจากพิมพ์ก็ไม่ติดพิมพ์ด้วยนะคะ แกะออกมาแล้วขนมเป็นลายกุหลาบกลีบคมชัดสวยงามแบบนี้เลย ส่วนเนื้อขนมก็นุ่มเด้งดึงกำลังดีเลยค่ะ ที่สำคัญคือสามารถลอกออกมาเป็นชั้นแบบนี้ได้ด้วย เห็นไหมคะขนมชั้นที่ดีคือทำเสร็จออกมาแล้วต้องลอกออกมาเป็นชั้นแบบนี้ได้นะคะ ขนมชั้นใบเตยดอกกุหลาบสูตรนี้ ดูคลิปจบแล้วสามารถนำไปทำกินทำขายได้เลย โดยไม่ต้องลองผิดลองถูกค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีทำมีอะไรบ้าง เรามาดูและลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกครูดาคั้นน้ำใบเตยก่อน สูตรนี้ใช้น้ำใบเตย สามร้อยมิลลิลิตร ได้จากการนำใบเตย หกสิบ กรัมมาคั้นด้วยน้ำสะอาด สามร้อย มิลลิลิตร ในคลิปครูดาทำสองสูตรไว้สำหรับทำขนมอื่นด้วยค่ะ ปั่นจนใบเตยละเอียดนำมากรองด้วยผ้าขาวบาง แล้วคั้นเอาเฉพาะน้ำ คั้นน้ำใบเตยสดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วางพักไว้ก่อนนะ มาเตรียมขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้คือเคี่ยวน้ำตาลทรายกับกะทิ วิธีทำคือนำกระทะมาตั้งไฟ ใส่กะทิลงไป หกร้อย มิลลิลิตร ใส่น้ำตาลทรายลงไป สองร้อยสามสิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชา เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน คนให้น้ำตาลทรายละลาย ในขั้นตอนนี้ให้เราหมั่นคนถี่ๆหน่อย ระวังอย่าให้กะทิแตกมันนะคะ พอน้ำตาลทรายละลายหมดแล้ว กะทิใสประมาณนี้ก็ปิดไฟได้เลย ปิดไฟเสร็จเรียบร้อยก็คนเพื่อระบายความร้อน จากนั้นก็นำไปวางพักไว้ให้คลายร้อน แป้งมันสำปะหลัง สามร้อย กรัม นำมาผสมกับแป้งข้าวเจ้า ห้าสิบ กรัม เทแป้งลงไปรวมทั้งสองชนิดแล้ว ครูดาใช้มือคนให้แป้งทั้งสองชนิดเข้าผสมกันแบบนี้ ใครจะใช้ตะกร้อมือหรือพายคนก็ได้ค่ะ เอาตามความถนัด เอาตามความสะดวกเลยนะคะ ตอนนี้กะทิคลายร้อน ใกล้จะเย็นสนิทแล้ว ครูดานำมาเทใส่ในแป้ง แล้วใช้มือนวดขยำแบบนี้ค่ะ ในส่วนของกะทิครูดาไม่ได้รอให้กะทิเย็นสนิทนะคะ เอาแค่คลายร้อน ใกล้จะเย็นสนิทค่ะแต่มีความอุ่นนิดๆ อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ ไม่ต้องรอให้กะทิเย็นสนิท เอามานวดแป้งจะทำให้แป้งกับกะทิเนี่ยเข้าผสมกันดี แล้วก็มีความใสมันวาว ตอนทำขนมชั้นเสร็จออกมาเนื้อขนมจะใสวาว น่ากินมากๆเลยค่ะ ในขั้นตอนการนวดแป้ง ให้ทยอยใส่กะทิสลับกับการนวดแป้งไปเรื่อยๆ จนกะทิหมดนะคะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับเหมือนกัน ถ้าเราทยอยใส่กะทิสลับกับการนวดแป้งไปเรื่อยๆ จะทำให้แป้งกับกะทิเข้าผสมกันเป็นเนื้อเดียวกัน ทำให้เรานวดแป้งได้นาน นวดจนเนียน จนละเอียด ความมันของกะทิจะเข้าผสมกับแป้งขนมเป็นเนื้อเดียวกัน ทำขนมเสร็จออกมาเนื้อจะใสวาว แล้วไม่ติดพิมพ์ด้วย อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะคะ ขนมชั้นที่ผ่านการนวดแป้งกับกะทิ เนื้อจะใสมันวาวกว่าขนมชั้นที่ไม่ได้นวดแป้งกับกะทิค่ะ ครูดาใช้เวลานวดแป้งกับกะทิประมาณ สิบ นาทีค่ะ ให้สังเกตดูถ้าแป้งเนื้อเนียนมันวาว ประมาณนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ อันนี้ของครูดาใช้ได้เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนการนวดแป้งค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือนำแป้งที่นวดผสมกับกะทิที่เคี่ยวเรียบร้อยแล้ว มาทำเป็นสีเขียวจากน้ำใบเตย และทำเป็นสีขาวจากกะทิ ในขั้นตอนนี้เราจะแบ่งแป้งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันค่ะ ในส่วนของแป้งสีเขียว ครูดาใส่น้ำใบเตยลงไป สามร้อยมิลลิลิตร ทยอยใส่สลับกับการคนแป้งไปเรื่อยๆ จนน้ำใบเตยหมด ก็จะได้สีเขียวประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาทำแป้งในส่วนสีขาวกันค่ะ นำกะทิ สามร้อยมิลลิลิตร มาเติมลงในแป้งที่แบ่งไว้ แล้วใช้ทัพพีคนแบบนี้ค่ะ เติมไปเรื่อยๆ ทยอยเติมทยอยคนเหมือนตอนที่เราทำแป้งสีเขียวเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ได้แป้งทั้งสองสีแล้ว คือสีขาวแล้วก็สีเขียวจากน้ำใบเตย จากนั้นนำแป้งมากรองด้วยกระชอนตาที เพื่อให้ขนมชั้นของเราออกมาเนื้อเนียนสวยงามน่ารับประทานค่ะ ครูดากรองสีขาวลงไปก่อนนะคะ เพื่อจะได้สะดวกในการใช้กระชอน ไม่ต้องนำกระชอนไปล้าง นำไปกรองสีเขียวต่อได้เลย ก่อนนำแป้งมากรอง ครูดาใช้ทัพพีคนเพื่อไม่ให้แป้งนอนก้น จากนั้นก็นำมากรองเลยค่ะ กวาดลงไปให้หมดให้เกลี้ยงนะคะ ต้มน้ำให้เดือด ครูดาใส่น้ำเสมอกับขอบกลางหม้อนึ่ง นำพิมพ์กุหลาบขนาด ห้า เซนติเมตรใส่ซึ้งลงวาง แล้วปิดฝานึ่งไว้ ครูดาใช้เวลานึ่งพิมพ์ประมาณ ห้า นาทีค่ะ ครบ ห้า นาทีเปิดฝาซึ้ง แล้วรอให้ระบายความร้อนประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที พอครบ สอง นาทีนำแป้งขนมสีเขียวใบเตย มาตักหยอดลงในพิมพ์กุหลาบ ก่อนหยอดแป้งขนมลงไปในพิมพ์ ให้เราคนก่อนทุกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งนอนก้น ครูดาหยอดขนมลงไปแต่ละชั้นประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราจะนึ่งขนมชั้นด้วยไฟกลางค่อนไปทางแรง พอหยอดขนมชั้นแรกเสร็จเรียบร้อย ครูดานำฝาซึ้งมาเช็ดเอาไอน้ำออกให้หมด แล้วปิดฝานึ่งไว้ ใช้เวลานึ่งขนมชั้นแรก ห้า นาทีค่ะ พอครบ ห้า นาทีมาเปิดดูขนมกันเลย นี่ค่ะ ขนมชั้นแรกสุกเรียบร้อยแล้ว เปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที เพื่อระบายความร้อน จากนั้นนำแป้งขนมสีขาวมาหยอดลงเป็นชั้นที่สอง ตักแป้งขนมปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเท่าเดิม ก่อนหยอดขนมอย่าลืมคนแป้งก่อนนะคะ หยอดลงบนขนมชั้นแรกตามที่ครูดาทำให้ดูเลยค่ะ หยอดไปเรื่อยๆจนเสร็จชั้นที่สองเลยค่ะ ชั้นที่สองครูดาใช้แป้งขนมสีขาวนะคะ หยอดจนเสร็จก็ปิดฝานึ่งไว้ ก่อนปิดฝานึ่งขนมอย่าลืมเช็ดไอน้ำที่ฝาซึ้งก่อนนะคะ ครูดานึ่งขนมชั้นที่สอง เจ็ดนาทีค่ะ พอครบเจ็ดนาทีมาเปิดดูขนมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนมชั้นชั้นที่สองสุกเรียบร้อยแล้ว สังเกตได้จากแป้งขนมใสวาวแบบนี้แสดงว่าสุกแล้ว เปิดฝาซึ้งทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเพื่อระบายความร้อน จากนั้นนำแป้งขนมสีเขียวมาหยอดเป็นชั้นที่สามเลยค่ะ ก่อนหยอดอย่าลืมคนแป้งขนมก่อนนะ ปริมาณการหยอดก็เท่าเดิมค่ะ คือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หยอดขนมชั้นที่สามเสร็จเรียบร้อย นำฝาซึ้งมาเช็ดให้สะอาด แล้วปิดฝานึ่งไว้ ชั้นนี้ใช้เวลานึ่งเจ็ดนาทีค่ะ ครบกำหนดเวลาเปิดฝาซึ้งดูขนมกันเลยค่ะ นี่ขนมชั้นที่สามสุกเรียบร้อยแล้ว แป้งใสวาวสวยงามมาก เปิดฝาทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีเพื่อระบายความร้อนเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นนำแป้งขนมสีขาวมาหยอดลงเป็นชั้นที่สี่เลยค่ะชั้นที่สี่คือชั้นสุดท้ายขนมเต็มพิมพ์แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ก่อนหยอดขนมให้เราคนแป้งก่อนทุกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งนอนก้น ปริมาณการหยอดก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเท่าเดิมเลยค่ะ หยอดขนมเสร็จเรียบร้อย อย่าลืมเช็ดฝาซึ้งเพื่อเอาไอน้ำออกให้หมด ป้องกันไม่ให้ไอน้ำหยอดลงบนขนมของเรา ชั้นนี้ปิดฝานึ่งไว้ใช้เวลานึ่งเก้านาทีค่ะพอครบกำหนดเวลามาเปิดดูขนมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนมสุกเรียบร้อย แป้งใสมันวาว กลิ่นหอมสวยงามน่าทานมากๆเลยค่ะ ครูดาปิดไฟแล้วนำมาวางพักไว้ให้คลายร้อน ตอนนี้ขนมชั้นคลายร้อนแล้ว นำมาแกะออกจากพิมพ์เลยค่ะ วิธีแกะครูดาใช้หัวแม่โป้งแซะบริเวณขอบพิมพ์ แล้วใช้นิ้วดันขนมขึ้นมา จากนั้นก็ดึงออกจากพิมพ์แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ได้ขนมแล้วหนึ่งชิ้นแกะง่ายมากๆ ขนมไม่ติดพิมพ์เลย กลีบกุหลาบคมชัด สีเขียวจากใบเตยสวยงาม เนื้อขนมใสมันวาว มองแล้วน่ากินมากๆเลยค่ะ ครูดาแกะให้ดูอีกนะคะ นี่ค่ะ ขนมไม่ติดพิมพ์เลย กลีบกุหลาบคมชัดสวยงามมากๆ ขนมชั้นใบเตยดอกกุหลาบของครูดาไม่ติดพิมพ์ทุกดอกเลย บอกเลยค่ะว่าสูตรนี้เป๊ะมากๆ ให้ดูด้านข้างบ้างนะคะ นี่ค่ะ ขนมแบ่งชั้นชัดเจนสวยงามมากๆเลย ตอนนี้แกะขนมออกจากพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรนี้ครูดาทำขนมได้ประมาณ ห้าสิบ ดอกนะคะ แต่ครูดาแบ่งนึ่งสองครั้ง เพราะซึ่งมีขนาดเล็ก นึ่งครั้งเดียวไม่หมด มาดูความนุ่มเด้งดึงของขนมชั้นสูตรนี้กันค่ะ นี่ค่ะ ขนมนุ่มเด้งดึง น่ากินมากๆ ครูดาลอกออกเป็นชั้นให้ดูนะคะ ขนมชั้นที่ดีเนื้อจะไม่แข็งและก็ไม่เละจนมากเกินไป สามารถลอกออกมาเป็นชั้นได้แบบนี้ค่ะ อืม เนื้อขนมใสวาว น่ากินมากๆเลย ลอกให้ดูชั้นต่อไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ชั้นต่อไปก็สามารถลอกได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ลอกให้ดูทั้งสี่ชั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ลอกได้ทุกชั้นเลย อืม กลิ่นหอมใบเตยน่ากินมากๆเลย มาค่ะ ชิมด้วยกัน อืม เนื้อขนมนุ่มหนึบหวานมันกำลังดีเลย ขอชิมต่อเลยนะ อร่อยจนหยุดไม่อยู่จริงๆ ลองทำดูนะคะ สูตรนี้ครูดาการันตีเลยค่ะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับคลิปขนมชั้นใบเตยดอกกุหลาบก็จบลงแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ครูดาจะทำออกมาให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ